ลูกนะ
เสียงนุ่มๆ
โลกส่วนตัว โลกส่วนตัวสูง ลูกขา
ใช่
ลูกขา เป็นไงคะ เหนื่อยไหม? <chuckles> ประมาณนี้ใช่ไหม?
<laughs> ใช่ เขา
ไม่ชอบให้ตะคอกเนาะ
ชอบ
ไม่ให้เสียงดัง
ใช่ชอบตะคอก
อืม
ชอบพูดเพราะๆ เสียงค่อยๆ
อืม
เสียงนุ่ม
ขนาดนี้ยังไม่เพราะอีกเหรอเมย์
ไม่ ไม่
ไม่เพราะเหรอเนี่ย
เขา เสียงค่อย ๆ อย่างเงี้ย เสียงค่อย ๆ อย่าใช้เสียงดัง
เสียงค่อยๆ โอ้
เขาเกิดญี่ปุ่นน่ะ ลูกอะ
อาเออๆๆ
นิสัยเหมือนญี่ปุ่นไปเลย เฮ้ย
เนาะ เด็กญี่ปุ่นหนึ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งเนี่ยเนาะไม่ค่อยพูดปากก็ไม่
ใช่ แล้วเขาฉลาดด้วยนะ เด็กญี่ปุ่นน่ะฉลาด
อืม เรียนกี่ปีอะเมย์อยู่ญี่ปุ่นอะ อยู่ปไหน เข้าโรงเรียนยัง
ตอน เขาเรียนตั้งแต่อายุ 2 ขวบอะ อยู่ญี่ปุ่น
เริ่มเข้า 2 ขวบอ๋อ
ใช่ อยู่เรียนแต่ 2 ขวบ ให้เขาเรียนภาษาญี่ปุ่น
เรียนภาษาญี่ปุ่น
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ให้เขาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะสอน
ภาษาญี่ปุ่น อืม
เนี่ยลูกเรียนตั้งแต่
หมายถึง
วัน
ภาษาอังกฤษนี่ไอ้นี่ด้วยใช่ไหม2 ขวบเนี่ยนะ สองขวบเหรอ
ภาษาอังกฤษ ใช่ ภาษาอังกฤษ 3 ขวบเรียนอยู่ที่อเมริกา
โอ้
เพราะว่าลูกไม่เก่งภาษาอังกฤษ
อ๋อ อาๆๆ
เขาจะพูดภาษาญี่ปุ่น น้องเอาพูด
อ๋อตอนมาอยู่อะตอนมาอยู่อเมริกาเนี่ยก็คือพูดภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ได้พูดอังกฤษ
ใช่อยู่อเมริกาพูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็พูด
อืม
Spanish พูด Spanish รู้จักไหม
บ้า
Spanish
อาอายิโนะโมะโต๊ะเลยอะ
นั่นแหละ
เซมากุเตะ
แล้วก็พูด ไม่ใช่
<chuckles>
มันจะมีภาษา Spanish คือภาษาโคลอมเบีย
ต่างหากเหรออ๋อ
ต่างหาก
ต่างหากใช่ไหมอา
เพราะสามีเป็นโคลอมเบีย
ๆอ๋อโอ้
เขาจะพูดอีกภาษาหนึ่ง เขาจะพูดภาษานั้น
อืม
แล้วน้องก็พูดภาษาไทย
อ้าวสปีนิช ตอนไปโรงเรียนนะเขาให้เขาสอนยังไงล่ะภาษาญี่ปุ่นน่ะหรือว่ามีครูภาษาให้
Spanish
ตอนมาใหม่
เออ ไม่ใช่ต้อง คือต้องไปเรียนภาษาอังกฤษไงล่ะ ที่
ๆเรียนเอง
อเมริกา ไม่ได้เรียนเอง
ส่วนตัว อ๋อ
เรียนที่โรงเรียน
อา
อเมริกา
อา
ลูกเรียนเยอะ
โอ้
เห็นตำรวจไหม
สง สงสารเนาะสงสารลูกเมียอะ
ใช่ เขาเป็นนักเรียน เขาจะเรียนเรียน เรียนเรียน
เรียนทุกอย่างเลยเรียนตลอดเลยอะ
ใช่ เรียน ขนาดปิดเทอมนะ ยังจ้างครูมาสอนอีกอะ จ้างครูมาสอน 2 ชั่วโมง
ที่บ้านน่ะเหรอ
แล้วก็เรียนว่ายน้ำ แล้วก็เรียนวาดรูป
ที่บ้านเหรอเมย์
ใช่ เรียนที่บ้าน
โอ้ ข้อยคือรีโตนลูกเจ้าแท้บัดนี้
แล้วก็พาเขาไปเรียนวาดรูปที่ อีกที่หนึ่ง แล้วก็เรียนว่ายน้ำ คือ
ไอ้วาดรูปนี่เขาต้องการหรือว่าแม่ต้องการหรือว่าไงวาดรูป
เราต้องรับ คือต่างคนต่างต้องการ
อ๋อเขาก็ชอบอยู่ใช่ไหม
ถามเขาอ ยากเรียนไหม เขาโอเค อยากเรียนก็พาเขาไป
อา
แต่เรียนว่ายน้ำเขาไม่อยาก แต่แม่ต้องบอกอยากให้เขาเรียน
อา โอ๊ยว่ายน้ำนี่สำคัญเลยนะ
ใช่ สำคัญแต่ชี
อืม
กับชีวิตเขา
ใช่ เวลาไปทงไปเที่ยวไป
Hi baby.
เข้าคงเข้าค่าย
How are you? Good.
เอาวิ่งมาทางไหนทำไมไม่เห็น
Put on seatbelt, please. Thank you.
เอาจับเวลาพี่ข้าว
Not too hot.
Yes, baby.
ถึง10 นาทีไหมเนี่ย เมย์ถึง10 นาทีไหม
เออ ไม่รู้อะแล้วแต่ความเร็ว
มันก็โล่งอยู่นะโล่งโล่งอยู่โล่งอยู่เนี่ย
เพราะว่าตำรวจอะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าเจอตำรวจแล้วมันจะเดินสองเท่า
อ่า อุ้ยมีเสาไฟเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
ใช่หมู่บ้านนี้จะมีเสาไฟ
อืมโอ้ยหายากอยู่นะ
แต่ที่บ้านที่น้องน้องอยู่ไม่มีเสาไฟ
ไม่มีอ่ะไม่มี ลงข้างล่างมาเลยอะ
โอเค just go go
เอาแล้วน้องที่เขาเดินอยู่เนี่ย ไม่ขึ้นรถเหรอไม่ขึ้นรถเหลืองเหรอ
ใครเหรอไม่เพราะว่า
น้องเด็ก
เด็ก อยู่ในหมู่บ้านนี้ไงล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาจะเดินเอา
อืม
แต่ลูกน้องไม่ให้เดิน
น้องไม่เดิน เอาจับเวลา วิ่งจริง
แบบ
พี่ข้าวบอกว่าวิ่งจริงให้เต็มที่3 นาที
ไม่อุ้ยนานนานกว่านั้นอีกขับไม่ได้ขับเร็วไม่ได้ ตำรวจเมื่อกี้เห็นตำรวจไหม
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เมย์เนี่ย50ได้ไหม30 50
ยี่ ยี่
ตอนเนี้ย
25
25เหรอทำไมมันเหมือนไวยังอะ
25
เหมือนไวเลยเหมือนขับไว
เพราะว่าตำรวจ
อ่า
โดนโดนสองเท่าเลย
ที่ชุมชนนะ
ไม่ เด็กนักเรียน
อืม
ไอชุมชนไม่มีปัญหาหรอกแต่เด็กนักเรียนเนี่ย
โอ้ เสาไฟเสาไฟเยอะเลยอ่ะ
ใช่หมู่บ้านนี้เสาไฟเยอะ
อ่า เออว่ะ
แต่ถ้าไปหมู่บ้าน